ขายของที่มีมาจิ้นสูงๆนะคะ ไม่เอาของที่มีมาจิ้น 2% 3% มาขายนะคะ 2% 3% 5% มาขาย มันโคตรเหนื่อย เสียเวลาค่ะ ไม่ต้องเอามาขายนะคะ ได้กำไรน้อยนะคะ เหนื่อยและเสียเวลาค่ะ หาของที่ได้กำไรสูงนะคะ และมีคุณภาพ และมีคุณค่าต่อผู้คนค่ะ และตอบโจทย์แก้ปัญหาช่วยผู้คนค่ะ หาของที่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาผู้คนนะคะ คุณถึงจะขายได้นาน และเป็นลูกค้าของคุณตลอดไปค่ะนะคะ ฉะนั้นคุณต้องชั่งใจนะคะ คุณต้องสำรวจตลาดนะคะ บน Facebook บน IG หัดไปเดินห้างบ้าง หัดไปสำรวจตลาดบ้างนะคะ ว่าตัวไหนที่เป็นสินค้าตอบโจทย์แก้ปัญหาผู้คน และได้กำไรสูงนะคะ คุณจำไว้นะ คีย์สำคัญคือสินค้าตัวนั้นจะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ และเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาดีขึ้น นะคะ เขาถึงจะกล้าควักเงินลงทุนกับคุณนะคะ ฉะนั้นสินค้าตัวนั้นจะต้อง ดีนะคะ คุณภาพดี ตอบโจทย์ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เขาทุกข์ให้หายไปนะคะ ฉะนั้นตัวนี้คุณจะต้องคัดสรรนะคะ สินค้าตัวนั้นต้องใช้เองก่อนค่ะ ผ่านตัวเองมาก่อน แล้วถึงจะไปบอกต่อให้กับลูกค้าของคุณได้ค่ะ กำไรอ่ะ50 บาท100คุณไม่ต้องเอามาขายนะคะ มันจะเหนื่อยนะคะ คุณจะเหนื่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวคุณต้องถูกชาร์จค่ากล่องอีก ค่าเดินทางไปส่งเคอรี่อีก แล้วค่าจ่ายค่าเคอรี่อีกนะคะ คุณจะเหนื่อยอ่ะ ให้ใช้ของที่ ให้ขายของที่คุณใช้เองอ่ะ แล้วคุณอินกับมันอ่ะ และมันตอบโจทย์แก้ปัญหาคุณอ่ะนะคะ คุณลองคิดดู ลองสำรวจดูว่าคุณเคยซื้อสินค้ายี่ห้อไหนที่คุณซื้อซ้ำมากกว่า2ขวดขึ้นไป มากกว่า10ขวด มากกว่า3เดือน มากกว่า6เดือน เอาสิ่งนั้นแหละมาขายนะคะ ถ้ามันเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ เอาสิ่งนั้นมาขายนะคะ แต่ว่าสิ่งนั้นต้องได้กำไรเยอะนะ กำไรแบบ50 บาท100อ่ะ ไม่ต้องเอามาขายนะคะ เพราะว่าคุณจะเหนื่อยนะคะ ไม่คุ้มกันเนาะ